อันนี้อัปเดตล่าสุดอะมด
อัปเดตล่าสุด
ฮะ
ปรากฏแอบเบิกเงินค่าตัวไปเกลี้ยงเลย
เฮ้ย
ว้าย
ผู้จัด
นะฮะ
ค่าตัวของคุณพิ้งกี้
น่าจะเอาจากถ้าคิดไม่ถูกคุณเอกวุฒิศักดิ์เก่าที่เคยเป็นเจ้าของวุฒิศักดิ์จำได้ไหม
อ่าใช่ๆๆๆเออ
คุณเอกวุฒิศักดิ์อ่ะ นั่นแหละเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนจ่ายก็ต้องไปถามว่าเองอันนี้ฉันไม่รู้
อา
คือเขาบอกว่า
เอาแล้วเป็นงานประเภทไหนไม่ถึงเบิกได้อะ
คือ เมื่อก่อนรู้สึกนางจะเป็นเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
คลินิกอย่างเงี้ยเหรอมด
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบในเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพิ้งกี้เจอเรื่องสุดช้ำหลังจากนักธุรกิจก็คือคุณกรณ์กรณ์หิรัญ เจ้าของผลิตภัณฑ์หลายอย่างอ่ะพี่พี่เอกเขาเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของโรงแรมที่เชียงใหม่
อาๆๆๆๆ
เจ้าของนู้นเจ้าของนี้เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
นะฮะเขาจ้างให้พิ้งกี้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า
อืม
อืม
เปิดเผยผ่านโซเชียลว่าได้มีคนแอบอ้างตัวเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกมาขอรับเงินค่าตัวไปแทนตอนที่เธอยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ
อ้าว
โดยระบุว่าตอนน้องติดคุกบอกตามตรงผมสงสาร เลยช่วยไม่ยกเลิกพรีเซนเตอร์สินค้าผม
ครับ
แล้วยังจ่ายค่าตัวให้ตามสัญญาตัดออกนิดหน่อย
อืม
รู้สึกจะตัดออกไปสักแสนห้าสองแสนอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
จริงๆไม่คุ้มเลยแต่ก็นะผู้จัดการน้องมารับเช็คก็จ่ายไปบอกให้นำเงินไปช่วยน้องแต่ปรากฏว่าเพิ่งมารู้จากน้องว่าพิ้งกี้อ่ะไม่เคยได้รับเงินเลย
เงินไม่ถึงน้อง
อุ๊ย
โอ้
อืมเรียบร้อยผู้จัดการ
โอ้ทำไม
เขาก็บอกว่า
ทำไมอย่างเงี้ยแม่
ไม่แต่เขาก็เห็นก็รักกันดีนะมด
รีบมาเคลียร์ประเด็นนะเดี๋ยวผมจะแฉนะครับ
เออ
อุ๊ย
โดยบุคคลนั้นยังอ้างด้วยว่าบริษัทของพิ้งกี้ถูกปิดตนจึงต้องใช้เงินสดเนี่ยไปแทนแต่ตอนนี้ต้องต้องคือแบบบริษัทพิ้งกี้ปิด
ครับ
อ่ะ
ไม่สามารถเอาเช็คเข้าได้
ทุกทีเขาก็รับเช็คถูกไหมครับบริษัท
ถูก เขาก็เลยให้เงินสดไปแทนแต่ตอนนี้ขอให้รีบนำเงินไปให้พิ้งกี้นะครับ
อืมๆๆ โอ้โฮ
ไม่งั้นจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวดำเนินคดีคือพี่เอก
เงินสดด้วยเงินสดด้วย
นะฮะอันนี้คือเรารู้จักกับเขาในแวดวงสังคม
อา
คือคุณเอกนกร
ครับ
นะฮะวันนี้คุณเอกนกรก็ได้โพสต์ผ่าน
อืม
ไอ จี เป็นที่เรียบร้อย
โอ้โฮ
แต่พิ้งกี้ก็บอกยังไม่พร้อมที่จะออกรายการอะไรเลยอ่ะตอนนี้
อืม
อืม
โอ้หรือว่า
อา
หรือว่าเอาไปให้แล้วหรือไม่ได้คุยกันหรือหรือเก็บไว้ให้ก่อนเดี๋ยวรอน้องออกมาค่อยให้ใช่ไหม
ก็น้องออกมาสองเดือนสามเดือนแล้วเนาะ
ก็ต้องรอออกมาแล้ว โอ้สามเดือนแล้วก็ต้องบอกแล้วล่ะต้องบอกแล้วว่าจะยังไงอะตอนเนี้ย
เออ เราไม่ได้ออกเพิ่งไม่ได้เพิ่งออกมานะ
ใช่ไม่งั้นเก็บเงียบไปมันก็ไม่ถูกต้องไงไม่ถูกหลักด้วย
หรือว่าหรือว่าจะกลายเปลี่ยนไปเป็นเช็คให้น้องก่อนเพราะน้องอาจจะตกใจ
นะครับ
เออ
เงินสด
อ๋อแต่เขาบอกให้เงินสดมาเพราะว่าเช็คก็เข้าขึ้นไม่ได้
ก็ใช่ไง เดี๋ยวเช็คไม่ได้เลยต้องกลับเอาไปขึ้นเช็คก่อน
อ๋อคงไม่ได้ครับพิ้งกี้เพราะเขาให้เงินสดมาแล้ว
แต่เงินสดเอาไปเป็นเช็คไง
ใช่
โอ้
แล้วก็เอาเช็คเข้าบริษัทอีก
ซ้ำ
โอ๊ย
ทีนึง
ซ้อนเนาะ
ซ้ำซ้อนเออเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าอ้างว่าเป็นผู้จัดการของน้องพิ้งกี้กล่าวไว้แบบนั้น
ซับซ้อน อ้างว่าเป็นผู้จัดการ
เอาตรงๆถ้าถ้าเกิดคุณอ่าจะให้เงินก็ต้องเป็นคนที่รู้จักไงมันให้สุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงถูกไหมพี่
คนเคยเห็นกัน
อาจริงจริงจริง
เออ
เออ
ต้องไว้ใจประมาณหนึ่ง
ถูกต้องว่าคนเนี้ยเคยมากับน้องพิ้งกี้
เพราะเพราะถึงขั้นเชื่อว่าอ๋อบริษัทน้องถูกปิดไปขอเป็นเงินสดนะคะอย่างเงี้ย
อาถึงสามารถเจรจาต่อรองกันได้
เออแล้วเขาให้เงินสดไปแสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่าเงินจะต้องถึงน้องอ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วข่าวล่าสุดอัปเดตต้องออกมาชี้แจงกันนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเงินไม่ใช่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเบรกกันก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับผม
ใครอ่ะ